กาแฟมาหนึ่งแก้วอะไรเงี้ย แล้วแล้วเราก็จ่ายตังค์แกยี่สิบห้าบาท ขยันขอตังค์ ที่ทุกคนปลา อยากให้แดดส่องจังเลย เนี่ยลูกก็เล็ก ถ้าแดดส่องนี่แบบ จ้าบเลยนะจ้าบ ขอบคุณค่ะสิบหกล้านคนดูจ้า ฝากกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ที่สามจุดไข่ปลาด้านบนนะคะ คืนนี้ลงไลฟ์แล้วโทร แกล้งอาจารย์แตนดีกว่า คืนนี้ลงไลฟ์แล้ว อะไร เพิ่งเช้าเองจะบอกคืนนี้ละ
<chuckles>
จะแกล้งเขายังมีการ โทรแกล้งอีก เออเนาะ เงือดหลาย อย่าบอกสิ จะโทรแกล้งอ่ะ อย่าบอกสิ เนาะพี่แมวเนาะ
อืม
พี่แมวบอกเออ จะแกล้งเขามีการลงไลฟ์แล้วจะโทรหา โทรแกล้ง เออ เมื่อวานกรอกจะเซ็นอะไรเรียบร้อยแล้วของบ้านนั้น เรียบร้อยเหลือภาษี เออ ลืม เดี๋ยวเราจะยึดละ บ้านเขาน่ะ เราจะยึดละ เรารู้หมดทุกอย่างเลย เราเปลี่ยนรหัสแค่นั้นแหละเรียบร้อย บ้านจานทิมเธอ แค่ฉันเปลี่ยนรหัสก็เข้าไม่ได้แล้ว บอกเข้าเอสตอนเนี้ยเข้าเอเซนยังไม่เป็นเลยเขาว่างี้ เขาบอกว่า ไม่ได้เข้านานแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง ของพี่ยังไม่มาเดี๋ยวก็มา
เจ๊ยังไม่เคยเข้าเลย Accent น่ะ เจ๊เข้าแต่สตูดิโอ
เออพี่แมวยังไม่เคยเข้าเลยด้วย
<chuckles>
ไม่เป็นไรหรอกของพี่แมวหนูมีหนูเข้าได้อยู่ เพราะว่าหนูมีเมลของพี่แมวอยู่ แค่หนูเปลี่ยนเปลี่ยนเมลหนูก็เข้าได้แล้ว โอ้หนูถือ เอส เอ็น ไว้กี่คนเนี่ย ของตัวเองของพี่แมว ของจัดมิน
ฝากเพื่อนๆไว้เผื่อได้ช่วยกู้แต่จำไม่ได้
ของพี่ตัวเล็กด้วย ซี ซี เอส เอ็น ไหม พี่แมวจัดมินของเราแล้วก็ของพี่ตัวเล็ก
ฝากไว้
ไว้นี่แหละ
ฝากไว้เผื่อจำไม่ได้ <chuckles>
ไว้ใจพี่ตัวเล็กไม่ได้เดี๋ยวแกก็ลืมเมลลืมอะไร หลงลบหลงอะไร เดี๋ยวก็เอาไว้นี่แหละ ไม่ได้ลบออกหรอก จ้ายายจี๊บ
สวัสดีจ้า น้องอากิ
ยายจิบเดอะฟุตตี้ฮับ ฮับเลยนะมีฮับเลยนะ เป็นไงอาจารย์ฉัน อาจารย์ฉันเป็นไงบ้าง โคบี้ ฉันแอบ เธอระวังมดกัดนะ
ยุงเยอะได้
แอบอยู่ตรงพุ่มไม้นั่นน่ะมดกัดนะ
ยุงด้วย
ดะโมะกัด ไปโรงเรียนแล้ว โอเคแปลว่าดีขึ้นแล้ว ดะโมะกัดนะ เอาอยู่ใต้โล่ม้าน่ะเดี๋ยวโมะกัด เออนี่มันก็พอเห็นปลาอยู่นะพี่แมวเนาะ
แดดกำลังมา
เออเนี่ยโอ้แจ่มเลยอ่ะ